นี่ไง นี่คือสาเหตุที่ทำให้ความร้อนขึ้นแล้วก็น้ำดันนะครับ เห็นไหมเอ่ยปะเก็นแลบเนี่ยเขาเรียกว่าปะเก็นแลบ <laughs> เห็นไหมครับ แลบเห็นเลยเห็นไหมเนี่ยมันแค่นี้นิดเดียวเห็นไหมทำให้น้ำเข้ากระบอกสูบได้เลยนะครับผม อ๋อไม่น่าเลย อ่ะ ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นบทเรียนกันไปนะครับ ตอนนี้นะผมก็มาถึงที่อู่โนโน่อีโคช็อปแล้วนะครับ นี่รถผมเองเสร็จแล้ว เดี๋ยว คงต้องออกไปลองกับทางช่างโน่ดูก่อนว่า เป็นยังไงบ้างนะครับโอ้โหคิดถึงจังเลยไม่ได้เจอกันตั้งหลายวัน ตาจะไหล เอ้ยน้ำไหล ตกใจโอ้ห้องเครื่องสะอาดเอี่ยมอ่อง โอ้ย ซ่อมอย่างเดียวไปก่อนนะลูกเดี๋ยวค่อยอัปเกรดกันอีกทีนึงค่อยว่ากัน เอ้ย อ่ะ เดี๋ยวรอช่างโน่มาก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปลองรถกันอีกรอบนึงว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ
ไม่น่ามีอะไรพี่เดี๋ยวลองไปหวดกันดูยาวๆมาช้าก็ดีเดี๋ยวได้พาไปลองนิดนึงมันไม่มีอะไรละพอฉีดก็เป็น550แล้ว
ลองดู เชี่ยสตาร์ทง่ายขึ้นเยอะ โอเค เดี๋ยวลองไป ทดสอบกันดูซิว่าเป็นยังไง
A few moments later.
ขึ้นมา
ไม่มีคราบนิ่ง จบเรียบร้อย ก็ประเก็นฝาแตกเปลี่ยนประเก็นฝาไปอย่างเดียวแต่ว่าเพื่อความชัวร์ก็ส่งฝาไปอัดน้ำดีกว่า อาจจะเสียเวลาหน่อยค่าใช้จ่ายไม่ได้แพง แค่นี้
ชัวร์ก่อนเดี๋ยว
หัวฉีดจบแล้ว ของซาไคลาเรียบร้อยก็ พัดลมทีด้า อีกหนึ่งแนวทางเลือกครับ ลมก็แรงดี โอเค
จ๊อบ อ่ะตอนนี้อุณหภูมิหม้อน้ำผมนะมันจะอยู่ที่ประมาณ 71 องศานะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะลอง ออกไปวิ่งดูกันนะ วิ่งปกตินะครับผมความร้อนอยู่ที่ประมาณ 72 จนถึง 75 องศาอยู่นะ ก็วิ่งที่ความเร็วประมาณเนี่ย100สมมติว่าเราแบบใช้งานทั่วไปอะไรเงี้ยไม่ได้อะไรมาก ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ความร้อนถือว่าดี ก็เดี๋ยวว่าจะหาโอกาสลองวิ่งในเมืองดูอีกทีนึง แล้วก็ ให้ดูเรื่องของความร้อนกันอีกทีนึงว่าโอเคหรือยังนะครับ ตอนนี้มันก็รถมันก็ยังแบบเช้าๆวิ่งได้ฉิวๆอยู่นะ ความร้อนก็เย็นเป็นเรื่องธรรมดา <laughs> เดี๋ยวเราไปดูตอนบ่ายๆกันอีกทีว่ายังไง แต่เดี๋ยวถ้าเกิดเจอทางโล่งๆเดี๋ยวจะลองวิ่งให้ดูนะว่าเป็นยังไงนะครับ พอเราวิ่งแบบเร็วๆดู พอครั้งที่แล้วเนี่ยวิ่งเร็วๆก็มีปัญหาเหมือนกัน ตอนนี้ความร้อนขึ้นมาที่ 75 นะครับผมวิ่งเร็วๆก็ความร้อนมาอยู่ที่ 75 นะ ถือว่าโอเค ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ แล้วก็ลดลงมาละเหลือ 74 ละ 73 ละ อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ 72 ละ ก็ถือว่า โอเคละเดี๋ยวผมกลัวที่สุดก็คือตอนนี้รถติดๆแดดร้อนๆกลางวันกลางวันนี่แหละ เดี๋ยวตอนนั้นเดี๋ยว เห็นเลยผมว่าเดี๋ยวดูตอนนั้นกันอีกทีดีกว่า รถติดๆใช้งาน มาได้สักพักหนึ่งละ ความร้อนก็ตอนนี้อยู่ที่ 81 องศานะครับ ก็ถือว่า ยังเย็นอยู่นะ เมื่อกี้ตอนวิ่งใช่ไหมก็ 70 กว่าๆพอรถติดๆนานๆหน่อยก็ 81 ถือว่าโอเค ถือว่ายังเย็นเจี๊ยบอยู่ ผ่าน ตอนนี้นะก็เอารถออกมาจากอู่ละ ก็เดี๋ยวจะ มาสรุปเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นก่อนแล้วกันนะครับ ก็เริ่มจากรถผมเนี่ยมันมีอาการที่ว่าน้ำดันนะก็คือน้ำในถังพักน้ำนะครับ มันดันขึ้นมาสูงสูงเสร็จไม่พอโอเค บางคนอาจจะบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติที่มันต้องมีขึ้นมีสูงมีต่ำของผมมันสูงเสร็จปุ๊บแล้วมันดันล้นออกมา พอล้นออกมาไม่พอทีนี้มันจะ ลดกลับลงมาหลังจากเราดับเครื่องหรือเครื่องเย็นลงใช่ไหมครับ มันก็ไม่ลดลงมา ถึงมันจะลดลงมา มันก็ลงมาแบบช้ามากๆเลยใช่ไหมอาจจะเป็นคนที่แบบเปิดฝากระโปรงดูทุกวันแล้วก็จะดูความผิดปกติว่ามีน้ำดันออกมาไหมนู่นนี่นั่นใช่ไหมมีอะไรเลอะหรือว่ามีอะไรมันเสียหายหรือเปล่าก็คือจะดูคร่าวๆอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เลยทำให้สังเกตเห็นว่ามันมีอาการนี้ขึ้นมาใช่ไหม แล้วพอวิ่งใช้งานใช่ไหมครับ มันก็จะมีที่ว่าอุณหภูมิ ของน้ำหม้อน้ำนะครับผมมันขึ้นสูงสูงจนผิดปกติสูงไปแตะ 90 ปลายๆจนถึง100 100กว่าจนถึง 116 จน ที่เข็มหน้าปัดเนี่ยมันก็โชว์ตัวสีแดงสัญลักษณ์ขึ้นมาใช่ไหมครับ ดีที่ว่าผมมีตัวเหมือนกับว่าเป็นตัวOBD2 ที่ว่ามันต่อสามารถดูตัว water temp ได้ใช่ไหมอย่างพวกรถ Eco Car สมัยนี้เนี่ยมักจะไม่มีตัวเนี้ย ให้ดูคือรู้ตัวกันอีกทีนึงก็คือมีไฟโชว์ขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ เสร็จปั๊บคร่าวๆก็จะประมาณนี้กันก็คือมีอาการเครื่องยนต์ร้อนน้ำในหม้อน้ำมันร้อนใช่ไหมครับ ก็เข้ามาที่อู่ Nono Eco Shop ตอนแรกก็สันนิษฐานจากว่ามันเป็นที่ฝาหม้อน้ำหรือเปล่า เป็นที่ปั๊มน้ำหรือเปล่า เป็นที่วาล์วน้ำหรือเปล่า แล้วก็ water temp นะ เราก็จัดการเปลี่ยนโดยรอบกันหมดละ ก็ยังมีอาการเหมือนเดิมใช่ไหมครับ คือผมบอกไว้ก่อนนะว่าไม่ใช่ว่าช่างโน่เขาไม่เก่งนะ ผมว่าช่างแบบเนี้ยหายากนะ ตรงที่ว่า คือเราวิเคราะห์จากของที่ ราคาถูกที่สุดไปจนค่อยๆไล่ step ไปเรื่อยดีกว่า วิเคราะห์จากจุดเล็กๆ ค่อยไปหาจุดใหญ่ๆนะ บางช่างบางคนเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องลองดูก่อนแล้วกันเพราะว่า มันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ว่ามันไม่ใช่ถูกๆเลยนะ การที่ว่าโอ้โหจะไปซี้ซั้วทำนู่นทำนี่เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ตามใจชอบถูกไหมเราไม่ได้แบบมีเงินถุงเงินถังอะไรกันขนาดนั้นถูกไหมครับ ก็พอหลังจากเปลี่ยนโดยรอบละ มันไม่หายใช่ไหมก็ถึงต้องตัดสินใจว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวเราต้องยกฝาสูบขึ้นมาดู ส่งลงกลึง เหมือนกับรื้อเครื่องออกมาดูว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่านะ ก็ปรากฏว่า สิ่งแรกที่พอเรารื้อฝาสูบออกมาปะเก็นมันขาดปะเก็นมันรั่ว ให้ดูไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ก็สรุปกันว่า อาการตัวร้อนอาการ น้ำดันอาการอะไรต่างๆเนี่ยก็เกิดจาก ปะเก็นผมแตก นั่นเองนะครับอ้อแต่มีอีกเรื่องหนึ่งคลิปที่แล้วนะผมก็มีบอกเกริ่นๆไปแล้วว่าผมเปลี่ยนหัวฉีดเป็นแบบ 550 ซีซีจากเดิมเนี่ยมัน 380 ซีซีอันนี้ก็เป็นข้อสันนิษฐานจากทางโน่ทางช่างนะว่า รถผมเทอร์โบใช่ไหม380 ซีซีเนี่ยหัวฉีดหรือการจ่ายของน้ำมันหัวฉีดเนี่ยมันอาจจะ ทำให้เกิดความร้อนสะสมคือมันอาจจะจ่ายไม่พอหรือมันบางไปหรืออะไรประมาณนี้มันทำให้จ่ายไม่พอมันเกิดความร้อนสะสมนะครับอ่ะงั้นเรามาเปลี่ยน เป็นหัวฉีด 550 ซีซีก็เลยอ่ะส่งให้ช่างเขาเอาไปล้างหัวฉีดใช่ไหมครับไปเปลี่ยนกรองข้างในนู่นนี่เปลี่ยน O-ring ต่างๆแล้วกลับมาใส่แล้วก็มาจูนกันใหม่ซึ่งการจูน รถผมครั้งนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับเพื่อนๆจำกันได้นะว่าตอนผมมาเซตเทอร์โบครั้งแรกเนี่ยผมจะใช้กล่องตัวนี้นะครับผมในการควบคุมเป็นกล่องของ KKT นะครับ Cerces Standalone นะซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่ได้ใช้มันผมก็อุดปลั๊กมันไว้แต่สายไฟอะไรยังอยู่เหมือนเดิมนะครับก็สามารถกลับมาใช้งานได้นะ เท่ากับว่าตอนนี้รถผมเนี่ย จูนในการใช้ remap ก็คือการที่ว่าเปลี่ยนแปลงข้อมูลในกล่อง ECU หลักนะครับผม หลายคนอาจจะยังไม่เชื่อว่าเอ๊ะ remap กับรถเทอร์โบเครื่องเดิมเซตเทอร์โบได้หรอ ทำได้แล้วนะรถผมนี่แหละทำแล้วแล้วก็รถที่ทางช่างโน่นะทำ ก็มีหลายคันแล้วส่งงานเป็น10 คันแล้วรถผมก็อยู่เป็นหนึ่งในนั้นนะครับในคลิปต่อไปนะเดี๋ยวผมว่าผมอาจจะ ไปหา tuner ท่านนี้นะครับผมที่ทำการ remap รถผมให้นะคอยติดตามกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆหวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ